ท่านประธานครับสารกำจัดวัชพืชพาราควอต และสารกำจัดแมลงคลอไพริฟอส จะถูกเปลี่ยนจากวัตถุอันตรายชนิดที่ 3 เป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ 4 ตามคำเรียกร้องตามการเสนอของหน่วยงานและบุคคลที่กล่าวอ้างถึงความปลอดภัย ต่อสุขภาพของเกษตรกรและพี่น้องคนไทย ผมนำเรียนท่านประธานครับว่าวันนี้เรากำลังจะยกเลิกสารเคมีทางการเกษตร2สาร แต่เราเหลือสารเคมีทางเกษตรอีกมากมาย ให้เกษตรกรใช้ต่อไป ซึ่งสาร เคมีทางการเกษตรเหล่านี้เป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ 3 เช่นเดียวกัน และยังไม่มีข้อมูลยืนยันทางวิทยาศาสตร์ว่าสารที่เหลืออยู่นี้จะมีความปลอดภัย หรือมีอันตรายมากหรือน้อยกว่า2สารที่เราจะยกเลิก สิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นครับ วันนี้เราจะยกเลิกสารพาราควอต ยาฆ่าหญ้าที่มีเกษตรกรใช้มากที่สุดในประเทศ ยาฆ่าหญ้าที่มีราคาต่ำที่สุดในประเทศ แต่เรายังเหลือยาฆ่าหญ้า ที่มีราคาสูงกว่าประมาณ 2-3 เท่าตัวให้เกษตรกรใช้ต่อไป เกษตรกรโชคร้ายครับ แต่อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับผมต้องขอบคุณคณะกรรมการวัตถุอันตรายที่ได้ยืดระยะเวลาให้เกษตรกรได้ปรับตัวแล้ว 6 เดือน ผมขอให้กรมวิชาการเกษตรครับได้มีความชัดเจนในเรื่องหาสารทดแทนตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งระบุชัดเจนว่า จะลดละเลิกการใช้สารเคมีทางภาคการเกษตรโดยต้องหาสิ่งทดแทนที่มีประสิทธิภาพเพียงพอและเป็นที่ยอมรับของเกษตรกร ขอให้ชัดเจนครับเร่งรีบครับเกษตรกรรอคอยอยู่ครับขอบคุณครับ
ครับ